สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้พลังศรัทธาในช่วงของเปิดบ้านเปิดชีวิตคนดังครับวันนี้เราจะมาพูดคุยกับอดีตสส2สมัยครับคุณอรอนงค์ กาญจนชูศักดิ์ครับสวัสดีครับพี่ตุ๋ยครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาเยี่ยมคอนโดนะครับ
ค่ะ
ก่อนหน้านี้เคยไปที่บ้านที่ออฟฟิศนะฮะ
ค่ะ
อันนั้นก็จะเห็นบรรยากาศแม่น้ำเจ้าพระยาเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ทำไมถึงเลือกมาอยู่ที่นี่ครับ
คือจริงๆต้องบอกว่าผูกพันกับแม่น้ำเจ้าพระยาเพราะว่าตั้งแต่เกิดบ้านที่อยู่หลังแรกเนี่ยก็อยู่ถนนทรงวาดซึ่งติดแม่น้ำเจ้าพระยาก็เลยมีความรู้สึกว่าผูกพันกับแม่น้ำไปอยู่ที่ไหนเราก็ยังมีความรู้สึกว่าเราอยากได้วิวแม่น้ำอยู่
ครับ อ่า
อันนี้มันเป็นความผูกพันตั้งแต่เด็กอะค่ะ
อืม
ค่ะ
ทำไมถึงมาเลือกอยู่ตรงนี้ครับ
มาเลือกอยู่แถวนี้เพราะว่าคือจริงๆก็ไม่ได้เจาะจงนะคะว่าจะอยู่ตรงไหนก็ขับรถตะเวนหาจริงๆก็ไปดูแถวพระราม 3ตรงริมทางนู้นเลยแต่ว่าก็ด้วยความที่เราไม่ชอบ
พระรามสาม อ่า
การออกแบบภายในการวาง
อืม
ผังการวางห้องของเขามาเอาเจอที่นี่เราชอบผังห้องโอเคค่ะก็เลยเลือกที่นี่
พอมาอยู่แล้วเป็นไงบ้างครับ
อยู่แล้ว
ได้เห็นวิวได้ตามที่เราใจปรารถนาเลยนะฮะ
ใช่ใช่ก็ได้อยู่ได้วิวที่ดีอะค่ะแล้วก็ได้ชั้นแต่จริงๆแล้วชั้นสูงไปหน่อยจริงๆไม่อยากได้ชั้นนี้แต่ว่าบังเอิญที่นี่เนี่ยเขามีห้องใหญ่ อยู่เพียง2ห้องชั้นนี้กับชั้น25เท่านั้นเองเพราะนั้นมันก็ไม่มีช้อยให้เลือกว่าเราจะไปอยู่ชั้นไหนก็เลย
อ๋อ ครับ
ก็ต้องเลือกตรงนี้ค่ะใช่แต่ว่าวิวเนี่ยเป็นโอเคเป็นวิวที่ชอบมากได้วิวแม่น้ำค่ะใช่
พอเข้ามาในห้องเนี่ยครับก็จะเห็นของ ห้องถือว่ากว้างเหมือนกันนะครับกี่ตารางเมตรนะครับ
ค่ะ 118 ค่ะ
ร้อยโอ้
ค่ะ
เห็นของสะสม
ค่ะ
เป็นตุ๊กตาเยอะแยะเลย
ค่ะจริงๆแล้วก็ต้องบอกว่าตั้งแต่เรียนอยู่อัสสัมเด็กๆก็
ครับ
สะสมสนุปปี้มาตั้งแต่ตอนนั้นจนทุกวันนี้ก็ยังติดอยู่ก็ยังเป็นสนุปปี้ตัวเดียวค่ะผูกพันอยู่ตัวเดียวไม่โลเล <laughs> ไม่มีนอกใจเลยสนุปปี้เท่านั้น only
ตัวใหญ่ใครซื้อให้ครับ
<laughs> ค่ะตัวใหญ่นั่นซื้อเองมี3ตัว ค่ะใช่เขาเพิ่งออกมา3ตัวแล้วก็สะสมมา
อืม อืม
ค่ะ
และสมัยเป็น Puppy Love มีใครให้บ้างไหมครับ
มีค่ะก็มีค่ะ
ครับ <laughs>
<laughs> แล้วก็สะสมเองด้วยตอนอยู่อัสสัมตรงนั้นเนี่ยต้องบอกว่าโรงเรียนก็จะอยู่ใกล้ๆกับร้านฮอลมาร์กตรงถนนสีลมพอเลิกเรียนแล้วก็จะให้คนรถอะพาแวะไปซื้อที่ตรงแถวนั้นค่ะใช่
ครับ อืม อืมอ่ะผมย้อนกลับไป พี่ตุ๋ยเองเกิดที่ แถว
เกิดก็จริงๆบ้านเดิมเนี่ยอยู่แถวทรงวาด
ทรงวาดอ่าฮะ
ถนนทรงวาดใช่ค่ะใช่แล้วก็หลังจากนั้นก็ปี29ก็ย้ายมาอยู่ที่ถนนอนุวงศ์ก็ใกล้ๆกัน
ครับ อืม อ๋อ
ค่ะใช่ค่ะออฟฟิศทุกวันนี้ก็อยู่ที่ถนนอนุวงศ์
ครอบครัวมีธุรกิจแป้งยังไงครับ
ค่ะ ที่ครอบครัวทางบ้านตั้งแต่รุ่นอากงมาก็ทำแป้งมันนะคะเป็นแป้งมันตาปลามังกรค่ะซึ่งก็จะมีทั้งแป้งมันสำปะหลังมีแป้งเท้าแล้วก็มีสาคูด้วย
นี่ ครับ อืม
ค่ะ
ตอนนั้นเราเป็นเด็ก รู้จักธุรกิจนี้ยังไงบ้างไหมฮะ
รู้จักค่ะคือตั้งแต่เด็กๆแล้วเนี่ยคือด้วยความที่ว่า
ว่าเอ้ย เป็นครอบครัวของเรา
บ้านพักมันก็คือเป็นออฟฟิศเป็นที่บ้านอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยพอกลับจากโรงเรียนมาเราก็จะเห็นคุณแม่เนี่ยนั่งทำงานดึกๆดื่นๆ
อืม
เราก็จะไปนั่งเกาะแกะอยู่ตรงห <laughs>
<laughs>
น้าโต๊ะคุณแม่ดูคุณแม่นั่งทำงานจนดึกๆแล้วก็ขึ้นบ้านนอน
ครับ
2 ทุ่มก็จะต้องเข้านอนค่ะใช่ก็เห็นวิธีการทำงานของคุณแม่กับคุณพ่อซึ่งคุณพ่อเนี่ยจะเป็นคนที่ค่อนข้างมีระเบียบคือมีระเบียบทั้งคู่เลยทั้งคุณพ่อคุณแม่คุณพ่อเนี่ยจะเป็นคนที่ตื่นเช้ามากแล้วก็ทำงานคุณแม่เนี่ยก็จะเป็นคนที่ดูแลครอบครัวดูแลเรื่องอาหารการกินแล้วก็ช่วยคุณพ่อทำงานด้วยค่ะ
อืม อืม พี่ตุ๋ยมีพี่น้องกี่คนครับ
5 คน
ห้าคน
ค่ะเป็นชายหญิงชายหญิงชายสลับกันเลยพูด
พี่พินิจเป็นคน
คนโต
พี่พินิจเป็นคนโตสกอะไรไอ้ยสก
ใช่ สกใช่ค่ะ
อ่า อืมแล้วพี่ตุ๋ยอ่ะ
เป็นคนที่
คนที่สี่อ๋อ
4ค่ะ
การถูกเลี้ยงดูเป็นไงฮะเราเป็นคุณหนูยังไงบ้างครับ
ถูก เป็นคุณหนูยังไงบ้างจริงๆต้องบอกว่าถูกเลี้ยงดูอยู่ในครอบครัวที่มีระเบียบมากๆคือคุณแม่เนี่ยเป็นคนที่จัดระเบียบได้ดีคือนอกจากได้ระเบียบจากคุณแม่แล้วเราไปเรียนอยู่ที่โรงเรียนอัสสัมชัญคอนแวนต์ซึ่งทางโรงเรียนก็เป็นโรงเรียนที่มีระเบียบเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะได้
อืม ครับ อืม
ความเป็นระเบียบมาตั้งแต่เด็กเลยถูกบ่มเพาะมาคือทุกวันนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเป็นคนค่อนข้างมีระเบียบจนเพื่อนบางคน
อืม
<laughs> ก็เรียกเราว่าคุณนายระเบียบ <laughs> คือทุกอย่างมันต้องเป็นระบบระเบียบอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันติดจริงๆค่ะอย่างเนี้ยอย่างวิธีการใช้ชีวิตประจำวันอย่างเงี้ยพอกลับมาปุ๊บเวลาเราจะหยิบหรือวางของคือวางอะไรตรงไหนเราก็จะวางตรงนั้นให้มันจำว่าเราจะต้องหยิบของจากตรงนี้นะอะไรอย่างเงี้ยคือมันจะได้ไม่สเปะสปะคือพอมันเป็นระเบียบ
<laughs> อ่า อืม
ชีวิตมันก็เรียบง่ายนะคะทุกอย่างมันก็ประหยัดเวลาของเราด้วย
ผมย้อนกลับไปทำไมถึงเลือกเรียนนิเทศศาสตร์นะครับ
เลือกเรียนนิเทศเพราะว่าชอบเรื่องการสื่อสาร
อืม
ค่ะชอบตอนนั้นคือจริงๆชอบประชาสัมพันธ์อยากไปเป็นนักประชาสัมพันธ์แล้วก็เลือกเอกประชาสัมพันธ์
อ๋อ ฝันเลยครับตอนนั้น
ค่ะใช่ฝันอยากเป็นนักประชาสัมพันธ์อยากทำงานอยู่โรงแรม
อ๋อ
ค่ะแต่ฝันสลาย
<laughs> ทำไมฮะ
<laughs> ฝันสลายเพราะว่าพอจบแล้วก็ได้ไปสมัครที่เดี๋ยวโรงแรมอะไรนะที่อยู่ตรงแถวดอนเมือง นึกชื่อไม่ออก
มิลเลอร์คัน
ไม่
อเมริอเมริอเม
ไม่ใช
อเมรี่ ตรงไหนฮะ
นึกชื่อไม่ออกแล้วถึงก่อนดอนเมืองอะค่ะอยู่ฝั่งขวามือวิ่งวิภาวดี
อะไรนะ
มันอยู่ฝั่งขาเข้า
อ่าใช่ใช่
นึกชื่อไม่ออกที่เข้าไปแล้วมันจะเป็นสวนก่อนน่ะ
ใช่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 
นั่นน่ะค่ะคือไปสมัครแล้วก็ทางนายก็โทรมาประสานติดต่อเรียบร้อยแต่ด้วยความที่คุณพ่อเนี่ยไม่อยากให้เราไปทำงานนอกบ้าน
ครับ ครับ
ก็คือ เด็กที่บ้านรับสาย ค่ะแล้วก็เสมียนที่บ้านรับสายแล้วคุณพ่อก็สั่งไว้ว่าไม่ให้บอกว่าเขาโทรติดต่อมา
อ๋อ
ใช่ก็เลย
ดับฝันเลยคราวนี้
ดับฝันก็เลยไม่ได้ไปก็คือเหมือนกับแกไม่อยากให้ออกไปทำงานนอกบ้านต้องการให้เราช่วยดูแลธุรกิจที่บ้านเพราะนั้นก็เลยไม่ได้ไปไหนพอจบมาก็ทำงานอยู่ที่บ้านค่ะ
แล้วเป็นไงถึงได้สู่เส้นทางการเมือง
ก็คือพี่ชายคุณพินิจเนี่ยแกสนใจการเมือง
ครับ
แล้วแกก็ลงสมัครสขในสมัยแรกปี37แล้วก็สอบตกสอบไม่ได้
อืม
จนมาปี41ก็ยังไงไม่ทราบเอ๊ะตกจากสขแต่มาลงสก <laughs> แกก็มาสมัครสกแล้วก็เพราะฉะนั้นมันต้องมีทีมงานสข
ครับ
ก็เลยเอาเราไปลงสมัครสขด้วยอยู่ในทีมแล้วก็ตอนนั้นก็ได้ทั้งสกและก็สขเป็นครั้งแรกเลยที่เขตสัมพันธวงศ์
ตอนที่เป็นสขเนี่ยฮะ
ค่ะ
ตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้างครับต้องเหมือนกับเริ่มต้นการเป็นผู้แทนแล้วนะ
ค่ะจริงๆตอนนั้นต้องบอกว่าเหมือนเป็นการเรียนรู้มากกว่าเพราะว่าเรายังไม่ค่อยรู้เรื่องการเมืองอะไรเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาทำอะไรก็เหมือนกับมีผู้นำก็คือมีพี่ชายที่เป็นสกเนี่ยจะเป็นผู้นำก่อนที่จะทำอะไรลงพื้นที่หรืออะไรเราก็จะมีการประชุมกันตลอดเวลาค่ะทำงานก็ทำกันเป็นทีมแต่ว่าในช่วงนั้นเนี่ยยังไม่ได้ออกมาทำงานเป็นสขเต็มตัวก็ยังช่วยธุรกิจที่บ้านอยู่ค่ะ
ครับ อืม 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 ขยับขึ้นมาเป็นสกคราวนี้
ค่ะ
เริ่มมีงานมากขึ้นละ
ใช่พอมาเป็นสกเนี่ยมันเหมือนมันมีงบประมาณที่เราจะต้องบริหารด้วยแล้วก็เป็นคนละเขตละพี่ชายก็อยู่สัมพันธวงศ์เราก็ข้ามมาเป็นสกเขตปทุมวันเพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนกับเราเป็นเด็กเลื่อนขั้นขยับขั้นขึ้นโตขึ้นเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องมีภาวะผู้นำทำอะไรเราก็จะต้องคิดแล้วก็ตัดสินใจเองทุกอย่างทุกเรื่องแล้วก็โดยเฉพาะการทำงบประมาณซึ่งเราก็ไม่เคยทำเองเลย
ครับ อืม
จะทำยังไงเราก็อาศัยจากว่าเวลาที่เราลงพื้นที่ก็จะจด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 ทุกอย่างเลยว่าตรงนี้มีปัญหาอะไรชาวบ้านต้องการให้ทำถนนต้องการวางท่อตรงนี้เขาอยากมีลานแอโรบิกตรงนี้เขาอยากได้ครูแอโรบิกอะไรทุกอย่างเราจดไว้หมดแล้วก็พอถึงทำงบประมาณเราก็นำทุกอย่างนั้นเนี่ยมาขยำแล้วก็นำมาจัดเป็นงบประมาณลงไปตรงตามจุดต่างๆให้มันครบถ้วนรวมถึงโรงเรียนเราก็จะเข้าไปโรงเรียนตอนนั้นโรงเรียนกทมในเขตปทุมวันมี9โรงเรียนเราก็จะเข้าไปคุยกับตามโรงเรียนว่าโรงเรียนขาดแคลนอะไรต้องการพัฒนาตรงจุดไหนบ้างเพราะฉะนั้นเราก็จะเลือกทำตรงนี้คือมันก็จะได้ตรงจุดด้วยค่ะแต่ว่าบางอย่างเนี่ยพอหลังจากที่ทำงบไปแล้วรวมถึงชุมชนด้วยนะคะเราก็จะมีงบลงให้กับชุมชนบางอย่างพอทำไปแล้วเนี่ยเราเห็นข้อผิดพลาดหรืออะไรอย่างเงี้ยปีถัดไปเราก็นำมาปรับปรุงแล้วก็แก้ไข ค่ะ
ก็เป็นที่มาทำให้เรามีฐานเสียงมากขึ้น
ใช่ใช่ค่ะ
จนได้มาเป็นสสในที่สุด
ใช่ใช่คือการมีงบประมาณเนี่ยมันทำให้เราสามารถบริหารจัดการแล้วก็แก้ปัญหาในพื้นที่ได้ตรงจุดจริงๆค่ะใช่
พอเป็นสสเต็มตัวแล้วครับ
ค่ะ
หนักกว่าอีก
หนักค่ะเพราะว่าพอเป็นสสสมัยแรกเนี่ยมันเป็นเขตใหญ่เรียงเบอร์ปี
ครับ
50 ตอนนั้นมันดูแล 7 เขตแต่สส3คนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าภาระรับผิดชอบมันใหญ่มากขึ้นถามว่าดูแลทั่วถึงไหมจริงๆต้องบอกว่าพอเขตใหญ่เนี่ยดูแลลำบาก
ครับ ครับ
ด้วยความที่เป็นสส เวลาส่วนใหญ่เราก็จะประชุมคือประชุมเนี่ยวันอังคารประชุมพรรคพุธพฤหัสประชุมสภาสัปดาห์หนึ่งเราจะเหลือเวลาลงพื้นที่อยู่4วัน
อืม
แต่ใน4วันนี้เนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าเราจะได้ลงพื้นที่เต็มทั้ง4วันบางวันอาจจะมีการประชุมเป็นหน่วยงานของเขตหรือของอะไรที่จะมีการประชุมอีกแต่ว่าจบจากประชุมยังไงเราก็ต้องลงพื้นที่แต่ด้วยความที่เขตมันใหญ่มากบอกตรงว่าดูแลลำบากมากเลยนะคะแต่ว่าพอปี54เขตก็เล็กลงเป็นเขตเดียวคนเดียวอย่างเงี้ยโอเค
อืม อืม
ต่อให้เขตเล็กลงสำหรับเราเราก็ว่ามันก็ยังดูแลลำบากเหมือนกันเพราะว่ามัน3เขตปทุมวันบางรักสาทรนะคะใช่แต่ก็พยายามบริหารเวลาให้มันได้ลงตัวค่ะ
สองสมัยผ่านมาพอถึงสมัยที่สาม
ค่ะ
เราสอบตก
ปี62ใช
รู้สึกไงฮะตอนนั้นมันยังไงบ้างตอนนั้น
่ รู้สึกยังไงต้องบอกเลยว่าท้อค่ะ
อืม
แรกๆคือเดือนแรกเนี่ยก็ยังปรับตัวไม่ได้ตอนนั้นเลือกตั้ง24 มีนา คือปรับตัวไม่ได้พอเดือนถัดไปก็ เมษาก็เป็นช่วงสงกรานต์บอกเลยนะคะว่าไม่ได้ลงพื้นที่เลยสงกรานต์ไม่ได้ไปงานชาวบ้านเลยค่ะคือมันยังเหมือนรู้สึกว่าเรายัง ตั้งตัวไม่ได้ยังทำใจรับเรื่องตรงนี้ไม่ได้ค่ะแล้วก็ยังไม่คิดยังคิดไม่ออกว่า
อืม
จะทำยังไงจะเดินอะไรยังไงต่อไปสอบตกแล้วเราจะทำอะไรดีหลังจากนั้นไปปลายผ่านไป1
ครับ
เดือนก็เหมือนตั้งสติได้เริ่มกลับมาคิดว่า เราถ้าเรายังคิดว่า เรายังรักการเมืองเรายังอยากอยู่ตรงเส้นทางนี้เราก็ต้องทำงานต่อลงพื้นที่ต่อเยี่ยมเยียนชาวบ้านประสานงานช่วยเหลือชาวบ้านต่อเหมือนเดิมก่อนที่จะมีการเลือกตั้งซึ่งจะมีเมื่อไหร่เราไม่รู้แต่ว่าเราก็คงจะต้องเริ่มนับหนึ่งตั้งแต่ตอนนั้นแล้วก็เริ่มลงพื้นที่ตั้งแต่ปลายเมษาตอนนั้นจนถึงทุกวันนี้
อืม อืม
ค่ะ
เห็นบอกว่าจะขออีกสมัยหนึ่ง
ใช
ถ้าส่มัยหน้าเนี่ยที่จะมีการเลือกตั้งเนี่ยเป็นสส
ใช่
ขออีกแค่สมัยเดียว
ใช่ค่ะ
ทำไมล่ะครับ
คือจริงๆตั้งใจแล้วว่าจะลงต่อ ก่อนปี 62 ที่จะมีการเลือกตั้งตอนนั้นก็คิดไว้แล้วว่าจะลงอีก2สมัยก็คือ
ครับ
62 ก็หมดไปแล้ว 1ก็เหลืออีกสมัยหน้าอีกสมัยหนึ่งค่ะอันนี้เป็นความตั้งใจของตัวเองว่าอยากจะลงเพียงแค่นี้ก็พอแล้วเพราะว่าเรามองว่า
อืม
อยากจะให้อายุด้วยอายุต้องบอกว่าด้วยอายุก่อนเรื่องแรกคืออายุตัวเอง
เพิ่ง 50ครับ
เลข6แล้วค่ะ
<laughs>
60แล้วค่ะนะคะด้วยความที่อายุเยอะแล้วเราก็อยากมองว่า
ยังไม่เยอะเลย
อยากจะให้เด็กรุ่นใหม่ได้ขึ้นมาทำมากกว่านะคะแล้วก็ช่วงนี้เราก็จะเห็นว่าการเมืองบังเอิญจังหวะการเมืองมันเปลี่ยนด้วยมันก็ยิ่งทำให้ว่าสิ่งที่เราคิดนะมันถูกต้องแล้วก็อยากจะดันน้องๆรุ่นน้องๆขึ้นมาใช่ค่ะ
อืม ครับ อืมถือว่าจะเป็นพี่เลี้ยงต่อไปในอนาคตก็ได้นะครับ
ใช่ใช่ค่ะก็ยินดีที่จะเป็นพี่เลี้ยงให้กับคนที่จะมาลงพื้นที่ต่อไปค่ะ
ครับ พูดถึงเรื่องการเมืองแล้วใครที่เป็นต้นแบบให้กับเรา
ต้นแบบเลยก็ต้องบอกว่าเป็นท่านศาสตราจารย์มารุตบุญนาคท่านเป็นต้นแบบของดิฉันเลยค่ะคือท่านเป็นคนที่
อ๋อครับ
เอาใจใส่ดูแลชาวบ้านลงพื้นที่สม่ำเสมอแล้วก็เป็นคนที่ชาวบ้านเนี่ยรักและเคารพมาก
อืม
ค่ะคือจริงๆต้องบอกว่าก่อนหน้าที่จะมาเข้าการเมืองมาลงสคเนี่ยก็เคยได้ลงพื้นที่ทำกิจกรรมร่วมกับท่านมารุตบุญนาคในพื้นที่เวลาท่านออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่หรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะตามท่านไปด้วยค่ะแล้วก็เวลาที่ท่านหาเสียงตอนนั้นยังเป็นเขตหนึ่งก็7เขตเขตใหญ่เหมือนกันก็จะลงเป็นเด็กอาสา
อืม
ลงแจกสื่อค่ะก็เป็นเด็กแจกสื่อให้กับท่านด้วย
อืม
ค่ะ
ท่านสอนอะไรพี่บ้างไหมครับ
ค่ะท่านก็สอนว่าก็คือการที่เราจะอยู่ตรงนี้ให้ยั่งยืนถาวรเนี่ยเราก็ควรจะดูแลชาวบ้านคือใช้ความจริงใจคือใจใส่ใจนะคะตรงเนี้ยเราก็จะได้ใจกลับมา
อืมโอ้ถือว่าเป็นคำสอนที่ ทำให้เรา เป็นสสได้อย่างมีคุณภาพเลยล่ะครับ
ใช่ใช่ค่ะ
แต่ผมถามนิดนึง ช่วงที่ลงพื้นที่หาเสียงเนี่ยฮะ การ เรียกว่าสู้กันเนี่ย
ค่ะ
ของเรามีอะไรเด็ด
จริงๆแล้วพอช่วงหาเสียงเนี่ยทุกคนจะถามว่ามีกลยุทธ์อะไรพี่ก็จะตอบว่าจริงๆกลยุทธ์ของพี่พี่ไม่ได้มีอะไรเลยในช่วงหาเสียงพี่ก็จะเดินหน้าหาเสียงพูดแต่เรื่องของเราพูดนโยบายพรรคแล้วก็อะไรอย่างนี้แค่นั้นเองคือไม่ได้มีอะไรที่มันโดดเด่นไปเพราะว่าตลอดเวลาเนี่ยเราทำงานมาตลอดแล้วก่อนเลือกตั้ง
ครับ อืม อืมครับ
เราไม่ได้มาเดินเฉพาะช่วงหาเสียงหรือใกล้ๆเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวบ้านเนี่ยต้องบอกว่าชาวบ้านทุกคนรู้จักเราดีอยู่แล้วค่ะเพราะฉะนั้นตอนหาเสียงก็ไม่ได้มีอะไรมากก็คือนำเสนอนโยบายที่พรรคให้มาอะไรที่นั่นเราก็อธิบายแจกแจงให้กับชาวบ้านได้เข้าใจว่า
ครับ
พรรคมีนโยบายแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแค่นั้นเองส่วนตัวเราเนี่ยชาวบ้านเขารู้จักอยู่แล้ว
พอถึงการเมืองยุคนี้ทุกอย่างมันเป็นโซเชียลกันหมดเลย
ค่ะ ใช
มั่นแตกต่างจากยุคแรกๆที่เราเป็นสสยังไงบ้าง
จริงๆแล้วมันก็ต้องบอกว่ามันแตกต่างนะคะคือยุคเดิมเนี่ยคือชาวบ้านก็ยังไม่ได้ใช้สื่อโซเชียล
อืม
ก็จะเจอเราจากตัวเป็นๆนะคะแต่ว่าพอมาในปัจจุบันเนี่ยสื่อโซเชียลก็เข้ามามีบทบาทมากมายนะคะ
อืม
ชาวบ้านเองก็มีการปรับตัวแต่ว่าก็ไม่ใช่ทั้งหมดเลยคือถ้าเป็นเด็ก รุ่นใหม่เขาใช้สื่อโซเชียลอยู่แล้วแต่อย่าลืมว่าคนรุ่นเดิมๆคนเก่าเนี่ยเขาก็เล่นบ้างแต่ก็ได้นิดหน่อยได้แค่เล่นไลน์หรืออะไรแค่นิดๆหน่อยๆส่วน Facebook IG หรืออะไรเนี่ยน้อยมากเลยนะคะก็เรียกว่ายังเข้าไม่ถึงดีกว่าค่ะใช่
มั่นใจแค่ไหนกับ การเมืองเลือกตั้งที่จะมาถึงครั้งหน้าเนี่ยครับ
มั่นใจแค่ไหนก็ต้องบอกว่าคือไม่อยากบอกว่ามั่นใจเต็มร้อยเอาเป็นว่าเราทำทุกๆวันของเราให้ดีที่สุดจนถึงวันเลือกตั้งท้ายสุดแล้วเนี่ยอะไรจะเกิดขึ้นมันก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของพี่น้องประชาชนค่ะ
สุดท้ายนี้ พี่ตุ๋ยอยากมีอะไรถึง น้องๆรุ่นใหม่ๆที่อาจจะก้าวมาเป็นตัวแทนเราหรือว่าหลายๆคนที่คิดอยากเป็นนักการเมือง การเป็นนักการเมืองที่ดี ในมุมมองของพี่ตุ๋ยเอง
ค่ะ
คิดว่าอย่างไรครับ
ค่ะจริงๆก็อยากจะฝากน้องๆนะคะที่จะเข้าสู่วงการเมืองต้องบอกว่าการเมืองเป็นเรื่องที่ดีเป็นเรื่องที่อยู่รอบๆตัวเราไม่ได้เป็นเรื่องที่น่ารังเกียจเลยนะคะการเข้ามาการเมืองของน้องๆเนี่ยจริงๆแล้วต้องบอกว่าเราเองเราก็ยอมรับเพราะว่าสังคมมันเปลี่ยนยุคสมัยมันเปลี่ยนก็อยากจะให้น้องๆเนี่ยอย่างอื่นก่อนอื่นก็คงจะต้องมีการเรียนรู้นะคะแล้วก็มีการพัฒนาคือเราอย่าเสพสื่อเพียงอย่างเดียวเท่านั้นเราจะต้องนำสื่อต่างๆที่เราได้รับมาเนี่ยมาคิดวิเคราะห์แยกแยะก่อนว่า หาข้อมูลด้วยว่ามันถูกต้อง หรือไม่อย่างไรนะคะไม่ใช่ว่าเล่นแต่สื่อโซเชียลเสพสื่ออย่างเดียวโดยที่เราไม่ได้นำข้อมูลต่างๆเหล่านี้มาคิดวิเคราะห์เราควรจะมีการคิดวิเคราะห์แล้วก็ค้นหาข้อมูลด้วยนะคะก่อนที่เราจะเชื่อในสิ่งนั้นแล้วก็อยากจะให้น้องๆทุกคนได้เข้ามาร่วมมาพัฒนาบ้านเมืองของเราอนาคตของประเทศจริงๆแล้วต้องบอกว่าอยู่ที่กับน้องๆอยู่ที่เด็กรุ่นใหม่เพียงแต่ว่าอยากจะให้น้องๆได้เดินในทางที่ถูกต้อง
ขออีกนิดนึงครับชาติสถาบัน แล้วก็ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
พระมหากษัตริย์ค่ะ
ในมุมมองของพี่ตุ๋ยเองเป็นยังไง
ค่ะจริงๆตลอดเวลาพี่ก็จะบอกว่า เรายึดมั่นใน3สถาบันทั้งสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหรืออย่างไรชีวิตของเราก็ขอเทิดทูนทั้ง3สถาบันนี้ค่ะ
ครับ อันนี้เป็นเรื่องราวทั้งหมดนะครับชีวิตส่วนตัวกับพี่ตุ๋ยนะครับ คุณอรอนงค์ กาญจนชูศักดิ์ครับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆครับพี่ครับ
ขอบคุณค่ะ
ที่มาพามาเยี่ยมคอนโดนะครับ <laughs> วันนี้ผมทีมงานและพี่ตุ๋ยนะครับคุณอรอนงค์ต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ